สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยน้ำเยอะมาก วันนี้พาน้องหมามาเดินเล่นจ้ะ พาน้องแจ็คกี้มาเดินเล่น เอาอากาศบริสุทธิ์ตอนเย็นๆ ตอนนี้ที่จอยถ่ายคลิปเวลา สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาที โอ้ยว่าจะลงไปตรงนั้นจ้ะทุกคน แต่น้ำขึ้นเยอะเลย น้ำเยอะมากปีนี้ พาแจ็คกี้มาเดินออกกำลังกาย เอาอากาศตอนเย็นๆนะคะทุกคน หนาวนิดหน่อยจ้ะตอนนี้แปดองศา บรรยากาศต้นไม้ข้างทางเริ่มมี สีเขียวๆขึ้นมาเยอะเลยค่ะ ลมเย็นสบายน้องแจ็คกี้ ออกมาเดินนอกบ้าน นี่ อากาศรอบๆหมู่บ้าน แจ็คกี้ไป เดินผ่านสุสานละทุกคน เดินออกกำลังกายตอนเย็นๆ อากาศหนาวเดินไปเดินมาก็ร้อนนะคะทุกคน ออกกำลังกาย ลงคลิปกินเยอะไปหน่อย เบิร์นกันหน่อยนะทุกคน กล้องจะสั่นหน่อยนะทุกคนเพราะแจ็คกี้ ไม่มีใครถือกล้องให้แจ็คกี้เขาดึง ตอนนี้ทุ่มหนึ่ง ในเมือง Lakselv เงียบมาก เงียบสุดๆอะทุ่มเดียวเองนะเนี่ย มันไม่มีนักท่องเที่ยวไง โอ้ เงียบสุดๆไม่ค่อยมีรถวิ่งเลยอะ นี่ก็จะเป็นทางเดินสาธารณะค่ะทุกคน แถวนี้ก็เขาก็จะมาเดินออกกำลังกายกับหมาถีบจักรยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องแจ็คกี้สนุกใหญ่เลย นานๆจะมีรถผ่านวิ่งผ่านไปผ่านมาสักที เงียบสงบค่ะทุกคนแถวเนี้ย เงียบสงบมาก ถ้ากล้องสั่นๆก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน คือจะไม่มีคนถ่ายให้จะวิ่งถ่าย วิดีโอ จูงน้องหมาไปด้วยมันเลย มันเลยจะเป็นกล้องสั่นๆหน่อยนะคะ เมื่อกี้เจอเพื่อน แต่ไม่อยากถ่ายเขาเกรงใจเขา เขาก็มาเดินกับหมาเหมือนกัน แจ็คกี้ดึงแรงมาก ถนนส่วนตัวเลยนะเนี่ยไม่มีคนเดินเลยอะ ถนนสาธารณะแต่ไม่มีคนเดินเลยอะ กลายเป็นถนนส่วนตัวของจอยไปเลยวันนี้ ใช่ไหมครับแจ็คกี้ แจ็คกี้ครับ <laughs> หมานะคะสัญชาตญาณของหมาเห็นได้กลิ่นอะไรก็จะดมกลิ่นไปทั่ว <laughs> ข้างทางก็จะเป็นป่า นี่ค่ะ เดินออกกำลังกาย โอ้ นี่ค่ะ วันนี้ก็จะไม่มีวิวตื่นตาตื่นใจอะไรนะคะ ก็จะมีแค่นี้แหละ เพราะว่าเดินมาเดินออกกำลังกายกับน้องหมาเฉยๆ เหงื่อออกเหมือนกันนะเนี่ย นี่แหละค่ะวิถีชีวิตคนชนบทบ้านนอก ที่อยู่เมืองนอก ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สงบ บรรยากาศสดชื่น ไม่มีมลพิษอะไร บรรยากาศก็จะสดชื่น สดชื่น เดินออกกำลังกายมีที่ให้เราเดินออกกำลังกายแบบว่าไม่ต้องแบบเจอผู้คนมากมายเนาะ แจ็คกี้มาครับ ไปกลับบ้านแล้ว Skal vi gå hjem? Kom Kom Skal vi gå hjem? Ja, skal vi gå hjem? เดินกลับบ้านกันดีกว่าครับ ไป เร็ว เร็ว เราเดินมาไกลแล้วครับ เร็ว เราเดินมาไกลแล้ว เร็ว กลับบ้านเร็ว กลับบ้านไปหาพ่อกับพี่โซเฟียเร็ว Come Come เนี่ย ไม่อยากกลับ โอเค วันนี้จะถ่ายบรรยากาศเดินออกกำลังกายกับน้องหมา น้องแจ็คกี้ให้ดูนะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Joy Sophia ด้วยนะคะ Love love ทุกคนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย.